เกิดเหตุระทึกขวัญเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาโดยนักแสดงสาวแอนนา รีสขับรถหรูพุ่งชนตำรวจจราจรกลางบนถนนคู่ขนานมอเตอร์เวย์ขาเข้าช่วงกิโลเมตรที่ 1 เขตประเวศเป็นเหตุให้ร้อยตำรวจโทณภาดลวงบัณฑิตอายุ 45 ปีรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองสุพรรณบุรีช่วยราชการจราจรกลางกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีเสียชีวิตคาที่โดยแอนนา รีสได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยค่ะ
ขอร้องเถอะ
โดยผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าหลังเกิดอุบัติเหตุนักแสดงสาวเกิดอาการช็อคและสติแตกเขาไปกอดศพผู้เสียชีวิตร้องไห้ฟูมฟายคร่ำครวญตลอดเวลาก่อนที่ญาติจะมารับตัวออกจากที่เกิดเหตุไปสงบสติอารมณ์ที่บ้านพักค่ะ ด้านพันตำรวจตรีสมชายสารเกตพนักงานสอบสวนชำนาญการสถานีตำรวจนครบาลประเวศเปิดเผยว่าเบื้องต้นได้ประสานงานให้แอนนา รีสเข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมแล้วซึ่งญาติรับปากจะนำตัวมาแต่ขอให้แอนนาสงบสติอารมณ์ก่อนโดยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาแต่จะขอสอบปากคำพร้อมทั้งจะตรวจวัดแอลกอฮอล์ด้วย แอนนา รีสหรือแอนนาแฮมบาริสเป็นนางแบบและนักแสดงวัย 28 ปีมีผลงานโฆษณาและภาพยนตร์ต่อเนื่องอาทิเรื่องฟ้าทลายโจรปืนใหญ่จอมสลัดมหาลัยสยองขวัญและน้ำตาลแดง 2 ค่ะ